ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องนายพีเล่าเรื่องครับ วันนี้ช่องของเราจะมานำเสนอข้อมูลห้าอันดับบริษัทอาวุธสงคราม ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่น ผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ของผมนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เกิดสงครามแต่อย่างใด เพราะผมเชื่อว่าสงครามทำให้เกิดการสูญเสียและความรุนแรง และที่ผมนำมาเสนอเพื่อเป็นข้อมูลให้ผู้ที่สนใจได้รับฟังและรับชมเท่านั้นครับ มาเริ่มที่อันดับที่ ห้า กันเลยครับ อันดับที่ ห้า บริษัท General Dynamics มูลค่าบริษัท หกหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เป็นบริษัทที่เป็นผู้นำด้านการผลิตเรือรบ โดยบริษัทเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเรือ Littoral Combat Ship ซึ่งเป็นเรือรบขนาดเล็กอเนกประสงค์ของสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังเป็นผู้ผลิตเรือ ยู เอส เอส Zumwalt ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเรือล่องหนแห่งอนาคต รวมถึงเรือสนับสนุน เรือขนน้ำมัน และเรือบรรทุกสินค้าสำหรับกองทัพเรือ ในส่วนของอาวุธทางบก General Dynamics ก็ทำได้ดี และเป็นผู้ผลิตอันดับต้นๆเหมือนกัน ผลงานโดดเด่น อย่างเช่นรถถัง เอบาม ซึ่งเป็นรถถังที่สหรัฐใช้เป็นรถถังหลักในปัจจุบันนี้ อันดับที่ สี่ Northrop Grumman มีมูลค่าบริษัทอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็น subcontractor รายใหญ่ในการผลิตเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ของบริษัท Lockheed Martin รวมถึงเครื่องบินโดรนไร้คนขับ Global Hawk ซึ่งเป็นโดรนที่ใช้สำรวจพื้นที่กว้างได้ถึง หนึ่งแสน ตารางกิโลเมตร เรียกว่าลำเดียวคุมพื้นที่ได้ประมาณเกาหลีใต้ทั้งประเทศ ตัวสร้างเงินอีกตัวหนึ่งของ Northrop คือเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน บี ยี่สิบเอ็ด ซึ่งกองทัพสหรัฐซื้อมาร่วม หนึ่งร้อย ลำ นอกจากนี้ Northrop ยังเป็นผู้รับเหมาในโครงการเปลี่ยนแท่งปล่อยนิวเคลียร์ของกองทัพอากาศ ซึ่งมีมูลค่าราวๆ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน อันดับที่ สาม Lockheed Martin มีมูลค่าบริษัทอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นบริษัทผู้ผลิตอาวุธที่มีรายได้มากที่สุดในปีที่ผ่านมา ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีคำสั่งซื้อจากเพนทากอนที่รอการผลิตอีกกว่า สี่แสนล้านดอลลาร์ ซึ่งสิ่งที่ทำเงินให้บริษัทมหาศาลคือเครื่องบินต่อสู้ล่องหน เอฟ สามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินที่เพนตากอนและพันธมิตรนาโตเลือกใช้เพื่อต่อต้านคู่แข่งอย่างรัสเซียและจีน โดยตอนนี้ทาง Lockheed Martin มียอดจอง เอฟ สามสิบห้า ด้วยสหรัฐและพันธมิตรกว่า สามพันหนึ่งร้อย ลำที่ต้องส่งมอบ คศ สองพันสามสิบห้า อันดับที่ สอง บริษัท Boeing คนส่วนใหญ่มักรู้จัก Boeing ในฐานะผู้ผลิตเครื่องบินโดยสาร แต่จริงๆแล้ว Boeing เป็นผู้ผลิตเครื่องบินรบอีกด้วย โดยเครื่องบินที่สหรัฐนำมาใช้ในปัจจุบันอย่าง เอฟ เอ สิบห้า เอฟ เอ สิบแปด ซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่ยืดหยุ่น ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ และทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้ Boeing ยังเป็นผู้ผลิตเครื่องบินเจ็ตสำหรับฝึกซ้อม ที เจ็ด Red Hawk เครื่องบินขนส่งกำลังพล เค ซี สี่สิบหก Tanker เครื่องบินทิ้งระเบิด พี แปด Poseidon ในขณะเดียวกัน Boeing ยังเป็นผู้ผลิต Starliner หัวกระสวยอวกาศสำหรับขนส่งนักบินอวกาศไปยังสถานีอีกด้วย รวมทั้งระเบิดแจแดมที่มีชื่อเสียง Boeing ก็เป็นผู้ผลิตอีกด้วย อันดับที่ หนึ่ง บริษัท Raytheon Technologies เดิมทีบริษัท Raytheon ใช้ชื่อว่า เอ็ม แอนด์ เอ United Technology และเปลี่ยนชื่อเป็น Raytheon Technologies ในปี สองพันยี่สิบ Raytheon เป็นบริษัทผู้นำด้านเรดาร์และอาวุธระบบไฟฟ้า ผลิตเครื่องบินรบ โดรน เครื่องยนต์ชั้นสูง แต่ที่โดดเด่นมากๆ ก็คือระบบ missile ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำกำไรดี มีความต้องการใช้งานสูงทั่วโลก โดย Raytheon ยังเป็นผู้ผลิตรถขน missile กำหนดเป้าหมายด้วยเรดาร์และยิง missile แบบที่เรามักเห็นในหนัง รวมทั้งระบบต่อต้านขีปนาวุธระยะไกล รวมถึงโทมาฮอค missile อันเลื่องชื่อของสหรัฐที่ยิงได้ไกลกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร และถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ จะเห็นได้ว่าสหรัฐขึ้นมาเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจเป็นอันดับที่หนึ่งของโลก ได้จากการขายนวัตกรรมและเทคโนโลยี การที่ห้าบริษัทผู้ผลิตอาวุธใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในอเมริกา ก็อาจจะเป็นตัวยืนยันอดีตได้ดี เพราะไม่ว่าใครรบกัน ไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายใครจะได้รับประโยชน์นอกจากผู้ผลิตอาวุธ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ห้า อันดับบริษัทผู้ผลิตอาวุธสงครามที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอมีข้อผิดพลาดประการใด ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ